สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพาแว่นไปหาอยู่หากินตามวิถีของคนอีสานครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิอยู่ต่างที่ต่างถิ่นเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าหม่องหาอยู่หากินก็ถือว่ามีคือเก่าครับพี่น้อง ก็คือจั่งบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะครับ ถึงแล้วครับ หม่องหาอยู่หากินเฮาครับพี่น้อง จักหน่อยนี่เขาเจ้ามาตีนานี่ เก็บเกี่ยวผลผลิต จักหน่อยก็ได้หาใส่เบ็ดแล้วครับ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนาะครับ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงเฮามาหาใส่เบ็ดหน้าหนาวลมวีวีแหน่จักหน่อยเด้อครับ นี่พี่น้อง อันนี้ก็หว่านแหฮ้าวเด้อครับ เฮาก็บ่ได้ลงไปงมเด้อพี่น้อง เพราะว่าจักแม่นน้ำเลิกน้ำตื้นเนาะครับ เฮาก็สิมาแบบว่าหว่านแล้วก็ฮ้าวเอาเนาะครับเนาะ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินก็คือจั่งอีสานบ้านเฮาล่ะครับ แต่ว่าหม่องหาอยู่หากินก็สิเป็นซุมปลาเล็กปลาน้อยจั่งซี้ก็หากินง่ายครับ ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ ปลาที่เฮาได้มื้อนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็สิเอาไว้ตะหมกครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยามมื้อเช้าแล้วเด้อครับ ตื่นยามมื้อเช้ามาเฮาก็มาหาแต่งเครื่องหมกปลาเฮาเนาะครับพี่น้อง เครื่องปรุงที่เฮาใส่ก็ บ่แม่นเครื่องปรุง เอ้า ก็เว้าไปเนาะ เครื่องดับคาวพี่น้อง ก็สิมีตั้งแต่ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด แล้วก็มีหัวหอมแดงเด้อครับ ส่วนอย่างอื่นก็บ่ได้ใส่พี่น้อง มันหาบ่ทันเนาะครับ ถ้าผู้ใดมีผักบั่วหัวหอมก็ใส่ได้เด้อครับ ผักชีลาวจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ก็สิหอมๆ ครับพี่น้อง พอแต่ปรุงเสร็จเรียบร้อย เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็มาหมกกันได้เลยครับพี่น้อง กะหมกแบบง่ายๆ เด้อพี่น้อง ก็สิจับตุ้มหน้าตุ้มหลังนั่นล่ะพี่น้อง ก็คือจั่งเฮาเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง ให้มันอยู่ในใบตอง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่พี่น้อง เมื่อกี้ลืมใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แกะหมกมาหมกใหม่พี่น้อง แล้วเฮาก็มาตำบักถั่วเนาะครับ ตำบักถั่วก็สูตรไผสูตรมันล่ะครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะครับเนาะ มื้อนี้กับข้าวเฮาก็สิมีประมาณนี้ครับ ก็สิมีหมกปลาเนื้ออ่อนเนาะครับ แล้วก็ตำบักถั่วครับผม สวัสดีครับ